น้องแพรรี่คะตอนนี้
ค่ะอาจารย์
ในโซเชียลโดยเฉพาะที่เพจที่ขอนแก่นนะคะ
ค่ะ
เขาเผยแพร่ภาพของพระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะในอิริยาบถที่มันไม่ค่อยจะงดงามมันเป็นข่าวกันเยอะแยะต้องถามแพรรี่เธอได้เห็นหรือเปล่าคลิปภาพ
ค่ะ หนูได้เห็ นทั้งภาพแบบเบลอไม่เบลอด้วยก่อนหน้านี้
เหรอคะ
ภาพไม่เบลอหนูก็เห็นมีคนส่งมา
มันมี exclusive ที่พวกเราไม่เห็นกันไหมคะ
ค่ะหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ภาพอะค่ะ
มีแบบเห็นชัดเจนเลยที่เขาอ้างว่าส่งอวัยวะเพศอะไรกันนะ
ขอโทษนะคะแพรรี่คะหนูไปเอาภาพมาสับสนกันหรือเปล่าคะ
หนูไม่ตัดอาจารย์ หนูขนาดนี้หนูอยู่ในผ้าเหลืองมาก่อนหนูรู้ว่าภาพตัดต่อไม่ภาพตัดต่อภาพจริงภาพเท็จหนูรู้องค์ประกอบภาพแค่หนูเห็นหนูก็รู้แล้วว่าคนที่อยู่ในภาพคือพระหรือว่าไม่ใช่พระ
เอาอย่างนี้ละกันนะคะน้องแพรรี่คะหนูก็เคยบวชมา
ค่ะ
ก็ขอทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพุทธศาสนิกชน
ค่ะอาจารย์ ถ้าไม่มีมูลสุนัขไม่ขี้ค่ะ
แต่หมามันก็ขี้ของมันอยู่ทุกวันนะคะ
มันมีมูลมันต้องมีมูลแต่จริงเท็จยังไงหนูว่าเดี๋ยวก็คือพระพุทธเจ้าบอกว่านัตถิละโหโลเกไม่มีที่ลับในโลกแต่มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่กับพระตลอดเวลา
ก็ลูกศิษย์นั่นแหละ
เพราะว่าคนที่เขาเป็นคนเปิดเผยภาพแบบนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีก๊อก2ก๊อก3ต่อไปอีก
ยังจะปล่อยกันออกมาอีก
เขามีอีกเขาบอกว่าถ้ายังไม่แบบคือพระที่เป็นตัวต้นเรื่องท่านยังไม่รู้จักสลดสำนึกในสิ่งที่ท่านทำว่าท่านได้ทำผิดไม่ยอมรับแบบลูกผู้ชายชาติพระเขาก็จะมีคลิปหรือมีภาพอะไรออกมาอีกแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้แค่ขู่ซึ่งแท้จริงยังไงหนูไม่รู้
ขอโทษนะคะเดียนต้องถามตอนนี้ละค่ะน้องแพรรี่คะ
ค่ะ
การบวชเป็นพระแล้วก็เป็นชายหนุ่ม
ค่ะ
มันยังมีความต้องการทางเพศได้ใช่ไหมคะ
มีได้พระมีความรู้สึกทางเพศได้แต่ต้องมีวิธีการจัดการตามแบบของพระมันไม่พระท่านไม่เหมือนฆราวาสอย่างเรานะคะอาจารย์ถ้าเราอยากเราสอยเลยถ้าเราอยากเราก็จัดเราทำได้เป็นฆราวาสเราถือศีลห้า
แล้วขอโทษนะคะวิธีการจัดการในแบบของพระที่สอยไม่ได้เนี่ยต้องทำยังไงคะ
พระพุทธเจ้าสอนเยอะเยอะเลยค่ะอาจารย์เขาถึงต้องมีเรื่องกรรมฐานไงแค่ตอนบวชอุปัชฌาย์ก็สอนแล้วเรื่อง
ค่ะ
แต่เขาเรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐานสอนเรื่องเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา
ให้รู้จักสรีระทุกส่วนของร่างกายที่ทำให้เกิดอารมณ์ทุกอย่าง
ใช่ ไม่ใช่เกิดอารมณ์ค่ะอาจารย์สอนให้พิจารณาเห็นของที่มันเป็นพื้นฐานที่สุดว่าถ้าเราไม่ได้ดูแลมันแล้วเราเห็นมันตามธรรมชาติเราเห็นว่ามันเป็นของปฏิกูลร่างกายมันไม่ใช่ของน่าใคร่น่าชอบใจมันเน่าเหม็นมันปฏิกูลวันหนึ่งมันก็เสื่อมโทรมเสื่อมทรามลงไปเห็นแบบนี้มันก็จะ กำจัดราคะมันจะมีกรรมฐานนะคะอาจารย์
แสดงว่าแพรรี่คะหนูบวชนานมากทั้งหมดกี่ปีคะที่หนูบวช
หนูบวช 18 ปีค่ะ
18 ปีหนูต้องรู้ซึ้งถึงแก่นแท้เลยว่ามีพระจำนวนมากใช่ไหมที่ยังปฏิบัติและข่มสิ่งเหล่านี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะอาจารย์
แล้วเขายังคงดำรงตัวเป็นพระและบวชอยู่เพื่ออะไร
ลาภสักการะไงคะมันหอมหวาน